อะไรก็ได้ไม่เป็นปัญหาแต่อย่าตีกันแค่นั้นพอเข้าใจไหมอย่าตีกัน
อย่าตีกัน
อย่าตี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 กันเนอะอย่าตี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 กันเนอะ
อย่าตีอย่า อ่ะเฮ้ ชา ชาชา
เล่นไม่อร่อยถ้ามีเด็กน้อยตีกัน
เฮ้
ยามมีงานฉันจึงมาร้องขอ
ชา
เจ้าหน้าที่มีตั้งอปปรยืนคอยรอคอยระวังระไว
ปปร ชา
เต้นละกันดีๆก็คงไม่มีอะไร
ชา
เพลงไวไวและฉันจะนำเสนอ
ชา
เต้นละกันดีๆอย่าได้ต้อยตีกันเนอะ
ชา
นานที่เจอจะได้ฟังเพลงสิ่ง
ฮะ อย่า
อย่าตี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 กันเนอะอย่าตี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 กันเนอะ
ตีอย่าตี อ้าว
เนี่ยจะตีกันก็ตรงมึงเต้นเนี่ยเนี่ย
โอ้โหตี
แหม เต้นเรียกตีนดีจริงๆกำนัน
เออเต้นชวนตี